โยจนนี่ตายแล้วแล้วเมียก็มาไม่โยพี่โยกูไม่จีบกัน แต่กูจีบได้ลุยกูแต่จีบหญิงกูจีบคนแต่ว่าใหญ่เนี่ยกูชอบ ผู้หญิงตั้งปากใต้เปแต่ว่าใหญ่เป ผู้หญิงอาจใหญ่นี่ช่วยจริงอ้วนพร้อมกูไม่ว่าแต่ว่าข้าวตกขึ้นเลยอะแก ข้าวเออขนาดมาพบกูแต่ว่ากำคนหญิงอันผมอย่างข้าวเลยมึงแหละ แล้วมารยาทดีดูเวลาเดินมันคมเรียบร้อย คนแก่กูไอ้เปรต ไม่จ่ายคอมหรอก ปีถึงยอดทองถ้าข้าไม่อยู่พวกแกอยู่กันได้ไม่ปลื้มกับเราเพราะมันเป็นคนที่ว่าคือมีเมียเป็นหลักครับ เมียเป็นหลักครับเมียผมรวยครับ อยู่ไหนอะเมียมึงอะเออบ้านผมได้บ่ยิ่งอยู่นาตาวีครับ แควนมึงโยนาตาวีเออ น้ำหนักสี่สิบแปดโลอะแกสุดยอดเลยนางงามเลย น้ำหนักสี่สิบแปดโลเออ สี่สิบแปดโลเปลี่ยนแรกเว้นตัวเดียวเจ้าเข้านำกลาง ไม่อันนี้คุณแรงตีเลือจากรอยมาแล้ววัน โอ้รอยสี่สิบแปดเออ เห็นไหมไอ้รอดความอ้วนลดแล้วกูเจออุลาอูบหมายแล้วนั้นหนึ่งวันก่อนเห็นไหมปวดใจก็ไปแล้วติดเปรตยมุนไม่รอด เอวมันเต่าวงพอดีเลยมึงคิดเลย เด้อเมียเออ รอยสี่สิบเลือโลวังนี้ขึ้นรอยเจ็ดสิบเก้าเลย โยเลยไหมเนี่ยโยมึงรับบานก็กางเกงในไหมกูตัวดิ มองไปน้อยป้าไปตำมุงนี่ กึ่งแล้วนอนก็ตั้งหาดใหญ่เลยทีนี้ แล้วไงเปรตจะปะนั้น แต่เมียกูแข็งไงแก้วกับป้าตัดยาง ตัดยางเออยางเช้าละช่องรอยแผ่นตัดคนเดียวไม่ต้องเคยช่วยตัด คนยิ่งพี่ได้ตัดยางคนเดียวเช้าตั้งช่องรอยแผ่นขวามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงเลยเอาแต่เอาแต่ โจเมียกูได้เมียกูอันขึ้นเปล่าวันจ้ำปั่นน้อยโล คนยิ่งขึ้นเปล่าวันจ้ำปั่นน้อยมึงอย่าโบกว่ามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว พ่อพ่อไม่ต้องโบโซเมียกูได้เมียกูอันเกิดลูกต่างว่านได้ดู คนยิ่งเกิดลูกต่างว่านกว่ามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว <laughs> ถึงหางก็ไม่คืนนิ้ว ก็ไงโจ้ใกล้เคียงว่าเผื่อน ล่าหมอกจอกกะเปรตก็อีเอาแรงเปรตอยู่ปานนั้นปลอดไม่เคยเอาปลอดเลยเนี่ยแต่มาดูตก กูชอบนี่คนหาดใหญ่นี่น่ารักนี่ คนหาดใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าโยเราขนาดแค่ก็คอกเลยยังหนังจีบกันเลยนะลุง น่าลุงนั่งเออแต่ว่ากำกูเห็นใหญ่อันสักเจ็ดสิบเลือดเนี่ย คนชายอันสักประมาณแปดสิบ คนยิงอันนั่งอยู่บนเก้าอี้คนชายมาตึงกิดแต่ตามเนี่ยปลูยังเออน้อง ก็ก็มากไอ้บาทหลวกเออ ก็มากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคุณแกน คนชายอันว่าน้องมีลายไหมน้อง คนยิงอันว่าโลกขึ้นนายจ้องลายไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ ปลูยังเออน้อง <laughs> อย่าเปรต
ลาเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้มึงถ้าจบเพลงมึงจบแนวน้อยกูจบแนวเนี้ยเพลงลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้ จริงมึงจบเพลงก็อย่าดิกบรรดาเพลงปลอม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  ใครก็ปลอมปลอม ให้ไรเด้งปลอมปลอม อยู่ลูกเปล่าใจคลองนะ ปลอมปลอม เจ้าก้องใครก็ว่าปลอมปลอม ฮ่อปุ่มพวงแปลปลอมปลอม ร้อยจริงเพลงปุ่มพวงอย่าว่าใจดิกกูยังจบเลย เพลงไอ้ร้อยกองปุ่มพวงตีร้อยร้อยไอ้ไรเพลงตีว่า ตีว่าปลาแกดีใจว่าได้กินข้าวโพด เพลงไอ้ไรปลาดีใจว่าได้กินข้าวโพดตีว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกจะไหนงวยงง ในปลาดีใจได้กินข้าวโพดเปลือต่อไปฉันคง ฉันคงอ๋อเออได้กินข้าวโพด ไอ้โรเพลงไอ้ร้อยแต่มาว่า ปลาดีใจได้กินข้าวโพดเหรอเอองั้นร้อยไตเพลงผมพวง ร้อยร้อยไล่เพลงของผมพวงขึ้นมาดีว่าไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง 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 ไม่รู้เป็นยังไงเป็นอะไรไม่รู้อ๋อ ร้องอยู่ครึ่งคืนแล้ว เพลงผมพวงมีความหมายอันนี้ จริงแค่ดีการกว้างเพลงนี่กว้าง หลากหลายแตกต่างกันแตกต่างกันเออเนี่ยจริงพี่น้องตื้อว่าคืนนี้มาใครเครียดกันนึ่งคำคืน ฮาเนอคนเราอยากเครียดกับเครียดเนี่ยอยู่ชั้นอยากเครียดเครียดเลยว่าอยู่ชั้นเออทีนี้ไม่บายใจอะนู่นมึงบอกกับกูไม่ต้องปิดบัง มีปัญหาเราช่วยกันเพราะวันนี้เราว่างงาน ไม่มีคำสั่งจากองค์ราชาเราไม่ติดไปน้อยกันเออคุยแล้วไปบ้านกับเมียไม่จ่ายนอนอันเออ ช่วยเล็กเดือนก่อนมึงหวัง ได้แม่ไม้ป่าเก้าโรงแรมกูมึงได้แม่ไม้เออได้แม่ไม้จ้องคุณ ไอ้คนนึงกูตีปลัดรถ ช่วยแม่เต้าตั้งกูตื้อปันตามิตรอันเออ โหใจแม่ไม้ใจกับลุงแดงแม่ไม้ใจกับลุงเรื่องเรียบร้อยแต่ตีบใจกูตีบตอนที่มันหลอกกับลุงเหี่ยวมันตึงเว้นกางเกงในแดง กูตื้อว่าจ้องเปลือกจ้องกราบกูไม่จบอ๋อ ฮันเออได้แม่ไม้คนนี้เลือกปากขึ้นลูกแดง ขึ้นโรงแรมเออมึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย ช่วยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมจันทรามกูในเมืองพอตำตายก้าวได้ก้าวเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บดิ เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายบมึงรับเออ มึงรับเออพอมันตู้มากูรับโยไหนอะ ว่ากับรถโยอ้าว เมียเชื่อตายโอ้มันต้องเป็นเมียกูไม่เชื่อพืชขับรถพี่ละเอียดแป๊กให้รอยบูใจ ตำเพื่อกูเอาตัวจับไปเจอแกปัดลุ่มมันนะ แกมาพอเมียตามตามได้อะว่าขับรถโย ไปโชว์แกปัดลุ่มเออ แต่เมียก็จะลาดเลย มันวางเลยไม้มาวางมันจักปือมันวางเรือ มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนะตันเหยียบขึ้นเลยเลยที่ ต้มผัดแกงต่อต่อมาเลยในพริบตาคุกใครแล้วดิ
ไม่เข้าใจน้อยไอ้บ้านนี้
แลกไอ้เปรตนี่ ไอ้คำว่ารถดีแต่ก็แลกมาถึงว่ารถคุณภาพเวลาเตือนต้องดาว อ่าพอดาวแล้วต้องป้อนแล้วรถดีมึงต้องป้อนไม่ป้อนคุยปัดปลือตั้งอ้อละอ๋อ ก็มันเค็มไม่ปักได้กิน แลกพี่แบบนั้น
ไอ้นู่นเลย สมมติว่ามึงไปถึงประมาณนครเดชแล้วแหละไกลนาราประเทศแล้วถึงอาเตนีองค์ราชาละ นำพาไปหาลูกเจ้าถึงราชธิดาทรงรับสั่งว่าเสด็จพี่เพขา
พระเจ้าค่ะ ปักใจพระเจ้าค่ะเล่นกับเมีย แล้วก็แรงพันเปลือแรงเจ้ยเจ้ยนี่
เสด็จพี่เพขา
แรงเจ้ยเจ้ย แม่มเล่าได้เท่าไรคำขึ้นเท่านั้นในว่าวตัวนี้
เสด็จพี่พูดภาษากลางได้
ได้จ้ะ
เสด็จพี่เพขา
จ้า
เสด็จพี่เป็นผู้ชายชาตรีเสด็จพี่ยิงปืนได้ไหมขา
ยิงได้
พี่ยิงแม่นไหม
ยิงแม่น ถ้าไม่แม่นมุจังก็ยิงโอ้ ช่วยไปเหลือใครไรอยู่ละ หลอกก็ยิงกู
พี่ขา
จ้า
การที่เราจะยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องทำไงล่ะขา
คือกรรมวิธีการยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องขึ้นนก
ขึ้นนกนี่ขึ้นยังไงให้แม่นล่ะขา
เราเช็คแลรังมันก่อน ว่ารังรังหรือไม่ นกร้อยตามใจมันแล้ว
พอขึ้นนกแล้วเราทำไงต่อล่ะขา
พอขึ้นนกแล้วก็จัดการเหนียวไก่ ให้กูหอกัน ไอ้ไรอะไรเหนียวไก่ กูต้องใต้ห้องอีกกูแจ้งแจ้งยก ไอ้เราก็จงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้ไอ้นุ่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เออแข็งแข็งต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้มันต้องยิงปืนเป็น
ครับ
มึงงัดนานแล้วไหมไอ้นุ่นยิงปืนอ่ะ
ผมมัดแต่กล้าวจีบเมียเพื่อนนู้นครับ
ตอนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลยนี่
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ก็โอ้ ย่อยออกมาเรียดไหม
มึงไม่กลัวแต่ต้องนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิวหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมไม่ละใจกว่าเด็กไร้ควันไปให้กลางโลงสักเล่ม
ทำร้อย
นิดน้ำหิวผมเนี่ย
กิดขั้นใครไปก็ก็ เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเปือนนี่ร้อย ก้าวแก่เมียเปือนแล้วปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเปือน อ้อมจริงอ้อมมาได้เลยเตะเบิ่งว่า
อ้อมมันดินปืนพัวมันนะ
ให้เปรตนี่พูดได้เป็นลังใจอ้อยทุกที่
ล่างจังฮ้อนในเปรตหรือไม่ใช่ล่างใจอ้อยเออ เมียเพื่อนนี่ไปปรำใจหนูก็ติก็ห้ามเกิดที่นามันรวมอยู่ด้วย เมียเองงานยังเนี่ยไปยุ่งไรเมียเพื่อน
เมียเราไม่ร้อย เครื่องไม่แรง กินแต่มันแต่ว่าไม่ไกลวิ่ง
เมียเออ
เมียเปือนหน้ากบแล้ววะ เฮ้เวลาไปนอนกับเมียเปือนมันลุนเนี่ยยังลุนจริง ลุนว่าแน่กุดบอลละ ลุนว่าก็ยิงป่าดอย
ยิงลูกก้าวตูยิงกูนี่
ผมถามว่ามาพลึกมันเป็นแบบน้อยหม้อว่ามันเริ่มจ้าปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรคะ
มานี่
เอ้ยลูกกล้วยลูกหนุน ลูกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูกเอออย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงฉะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทแต่ยังเท่าใดมันหลักชาติตายชาติแต่ตายมอน ตายมอนเราโดนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจ้าเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจ้าไอ้เทวดาอย่างไงมันมาเกิดตาเห็นที่ว่าจันไหล จันไหล เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวนลูกเปรตลูกเวนไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้นเออ วันนุกอีไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดาเออกูจบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นเออที่มันแรงที่มันว่าลูกนา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคแล้ว ลูกคำเออ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจเออลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้แหละน่ากว้างอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเพลงยุคนี้ที่เราวัดนั่งตอนนี้ไปเนาะ ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้นะอ่านเออเพลงเนี้ยมาตั้นกูจบตอนที่มันลงไม่จานลงเพื่อที่ว่าไอ้ไรก็ฮิกมันจริงมันได้ยัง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 ฮิกแม่ แม่ฮิกแม่ ลงหรือมันมาตันนะ โรงงานเป็นอ่านเออ นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้งอ๋อ เทวาแกงเออ โรงเปลือเทวาแกงเออ เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ข้าวไม่หุงที่เมียเปรตเมียเวน โอ้ รอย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  ภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดโบเล่นเก่งกลางศาสตร์ตกยิกเล่นไปวันก่อน วันก่อนนายมันมัดตั้งบอนวิ่งไปยบในโคกเกยเราประกันจะมาทำไมไอ้มันติดไอ้ลาบจักราไอ้มันติดตึเทวดาไม่ประกันหรอกไอ้บรรลัย ให้บรรลัย เออเทวดาของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ลูกคำลูกกุนไม่ใช่ลูกคำลูกไอ้ร้อยลูกมุยลูกแยกลูกกาวลูกที่คอยรองซะ อันนี้ เพลงเพลงคือหอนี้เพลงจะไม่ม้อย อันนี้ตื้อว่าเพลงจะไม่ม้อยกับเพลงอยู่คนนี่ก็เออถ้าเราทำไมสาระเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้